นิทานเรื่องหนอนน้อยกับต้นไผ่ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางป่าไผ่อันเงียบสงบและงดงาม มีหนอนน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้ใบไผ่ใหญ่ ตัวสีเขียวอ่อน ตากลมโตและชอบยิ้มเสมอ ชื่อของเขาคือ น้องหนอนกล้า เขาเป็นหนอนตัวเล็กๆ แต่หัวใจของเขานั้นใหญ่ยิ่งกว่าป่าไผ่ทั้งผืน วันหนึ่ง ขณะที่น้องหนอนกล้าคลานเล่นอยู่ใต้ต้นไผ่ เขาเงยหน้าขึ้น แล้วตะลึงกับสิ่งที่เห็น ว้าว ต้นไผ่นั่น สูงจังเลย เขาอุทานออกมา พร้อมกับแววตาเป็นประกาย หนอนน้อยอยากรู้ว่า ข้างบนต้นไผ่นั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ลมเย็นเย็นพัดมา ใบไผ่ไหวเบาๆ เหมือนจะเชิญชวนให้เขาออกเดินทางครั้งใหม่ เราจะปีนขึ้นไปดูให้ได้ หนอนน้อยพูดกับตัวเองอย่างมั่นใจ เขาเริ่มต้นคลานขึ้นไปอย่างช้าๆ ลำต้นไผ่นั้นทั้งเรียบ ทั้งสูง หนอนน้อยต้องออกแรงสุดตัวหลายครั้ง เขาเกือบลื่นตกลงมา แต่เขาไม่ยอมแพ้ เหนื่อยก็พัก แล้วไปต่อ เขากำลังเรียนรู้ว่า ความพยายามนั้นสำคัญแค่ไหน กลางทาง เขาพักอยู่บนใบไผ่กว้าง นั่งมองวิว และหายใจลึกๆ เขายิ้มออกมา ทั้งที่ยังไม่ถึงยอดแต่เขาก็ภูมิใจในตัวเองที่มาถึงตรงนี้ได้ แล้ว หลังจากหลายชั่วโมงผ่านไป ในที่สุด หนอนน้อยก็ปีนขึ้นถึงยอดของต้นไผ่สูงที่สุดในป่า ว้าว เสียงของเขาแว่วไปทั่วไพรพฤกษา เขามองไปรอบๆเห็นทิวเขา เห็นท้องฟ้า เห็นโลกกว้างอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนหัวใจของเขา เต้นแรงด้วยความดีใจ แต่เรื่องมหัศจรรย์ยังไม่จบแค่นั้น ทันใดนั้นเอง แสงแดดอุ่นๆส่องลงมา รอบตัวหนอนน้อยมีแสงระยิบระยับล้อมไว้ และแล้ว หนอนน้อยก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เขากำลัง กลายร่าง เปลือกหุ้มร่างสีเขียวค่อยๆหลุดออก ปีกสีสันงดงามแผ่ออกกว้าง เขาไม่ใช่หนอนน้อยอีกต่อไป แต่กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามที่สุดในป่า ผีเสื้อกล้าบินโฉบขึ้นฟ้า โบยบินอย่างอิสระ เหนือป่าไผ่ที่เขาเคยอยู่ คติสอนใจจากเรื่องนี้คือ ความพยายามจะพาเราไปเห็นโลกที่กว้างขึ้น แล้ววันหนึ่งเราจะได้บินอย่างที่เราฝัน
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ